สวัสดีจ้าทุกคน มื้อนี้ พามาเบิง ผักกูดแหม ใหญ่หมดแล้ว เฒ่าหมดแล้วจ้ะ เฮาสิไปเบิ่งเล็มๆหม้องมันยังบ่แก่ปานใดเนาะจ้ะเนาะ ไปหาเบิ่งหม้องมันน้อยๆ นี่จ้ะเฮาก็สิไปหาเก็บเอาจั่งซี้ล่ะ <laughs> อื้อ ว่าสิมาถ่ายมื้อนั้นแล้วก็ ว่าสิ ว่าสิมาหาเก็บอีก บัดใดก็ไปทั้งพุ่นทั้งพี่พี่น้องเอ้ยบ่ได้เข้ามา หาเอา สั้นๆน่ะ ถามว่ามันก็กินได้หมดนั่นล่ะจ้ะ มันบ่เฒ่าดอกจ้ะมันก็เก็บมันกินได้อยู่แต่ว่า ก็ อยากเอาแต่อ่อนๆไปกินเนาะ เอาเตี้ยๆนี่ล่ะเอา เก็บเอาอันเตี้ยๆนี่ล่ะ มันเป็นใบแล้วก็อย่าไปเอาเถอะ ได้แล้ว นี่เด้ ได้หมดได้หมดอันนี้ <laughs> มาเก็บตอนอ่อนก็อ่อนโพดเป็ดฮ้องอีกแล้วเป็ดก็ได้ กาบกาบอีกแล้ว เห็นบ่นี่ ได้หมดก่ออันนี้เก็บหมดก่อก่อนี่เดี๋ยวมันสิโป่งมาใหม่อีกจ้ะ เห็นบ่นี่ งามขนาดเลย เห็นบ่นี่ นี่ อืม เก็บเอาอ่อนๆข้างล่างนู่นล่ะ มันอ่อนมันกินได้หมดล่ะจ้ะ มันบ่มันบ่แก่ดอกเนี่ยมันได้หมดล่ะ เก็บไปแกงกินเอา หักแล้วก็ได้มาโลด อืม น้อยๆอยู่เลย อันนี้ก็ได้ โอ้ยอย่าเอาอันนี้ ขึ้นเต็มอยู่ แน่นหมด เอ้า แงะเบิ่งบ่ได้เด้เนาะ อวบแท้ๆพี่น้อง เก็บไปจ้ะเก็บ ถามว่ามันกินได้บ่นี่ กินได้คือกันนั่นแหละจ้ะ มันก็อ่อนคือกันนั่นแหละเห็นบ่ เนี่ย มันบ่ทันได้เป็นใบอยู่ เนี่ย กินได้ อันนี้ห้อย ห้อยไผมาเก็บ ข่อยนั่งไปพี่น้อง ใส่สูงมาบางๆ ตำแย่ตอด ตำแย่หลายหลาย นั่งบ่ได้เลย <laughs> โอ้ย ยุงกัด คุณสา <laughs> คุณสาจม ยุงกัดฉันแล้วว่าซั่น กะสร้าง สำนึกไหม ไม่ค่ะ <laughs> นี่กำลังเกิดมาใหม่พี่น้อง ไว้หันละ อืม เห็นบ่ เพิ่นก็เกิดมาใหม่ เห็นบ่นี่ อวบดีแท้ๆ ขุดบ่ได้ดอกจ้า เพิ่นหวง บ่ได้ขุดไปดอกจ้า มาเก็บไปกินนี่ก็ย้านเพิ่นสิว่าให้ เพราะว่า บ่มีผู้ใดเก็บไปกินน่ะนะ มีแต่เฮา เก็บไปกินพู้นล่ะ เห็นบ่พี่น้อง เต็มอยู่พู้น อวบๆงามๆ เห็นบ่เนี่ยพี่น้อง เต็มเลย เป็นดงเลยนั่น พูน เห็นบ่ สวยเนาะ เห็นบ่นี่ อันกิ่งเก่ามัน อันเนี้ย เป็นใบเก่าเพิ่น เก็บอันนี้ได้อยู่ เดี๋ยวสิพอละ เอาไปซ้ำพอกินพี่น้อง เพราะว่า เดี๋ยวสิไปเก็บสะเดาอีกจ้ะ เดี๋ยวสิพากันไปเก็บสะเดาอีกพี่น้อง เนี่ย อ่อนอ่อนเด้น่ะ มัน โอ้ย มันเริ่มมืดแล้วจ้ะพี่น้อง ข่อยก็เลย บ่ แสงมัน พอแล้วล่ะพี่น้อง เดี๋ยวข่อยไปแวะเก็บอันผักเสียนก่อน อีกเบิดนึงหรือว่าสิไปเก็บผักบุ้งบ่รู้ เออ บ่แม่นผักบุ้ง อันผักสะเดา เราอยู่ในป่าสะเดานะจ๊ะ นี่จ้ะ เก็บจ้ะ สะเดา สะเดา ของมักข่อย อืม ย่างไปข้างในก่อน มองก็บ่ค่อยเห็นปานใดเนาะ กล้องก็ได้ งัดกิ่งลงมา เอาจั่งใด อัน มองตาเปล่ามันหลายจ้ะ แต่ว่า <laughs> เอาในกล้องนี่บ่ได้ มันสูง สูงกว่าข่อย เบิ่งพี่น้อง เออ เอา เอา <laughs> เอา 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 จั่งใด นี่ เฮ้ย เอา เอา เอามอง เอาง่ายๆก็ได้ นี่ ยอดมันน้อยแหม ยอดมันน้อย มันบ่ค่อยเห็นปานใดเนาะพี่น้อง อืม เอา เอาผักสะเดา ผักสะเดา ข่อยละมักมักแหม มันสิมีความแบบ มันบ่ขมอย่างเดียวนะจ้ะ โอ้ย หมาอยู่ไส เสียงเพิ่น อั่น เสียงหมาเพิ่นอยู่ทางใดบุจ้ะ นี่ โอ้ย สั่นโพดเห็นว่า เห็นว่า <laughs> เออ เห็นว่าผู้ขี้ร้ายก็สิให้กินสั้นๆแหน่เนาะ ให้กินงามๆจั่งซี้ได้ไหม <laughs> เนาะ ยืนสูงแล้วบัดนี้เก็บได้ เป็นไดล่ะ หลายอยู่ กำลังอ่อน กำลังกินพี่น้อง เก็บโลด มักกินสะเดานี่แหละจ้ะมักกินที่สุดผักอันนี้เพราะว่า มันจะมีรสชาติแบบ ขมนิดๆแล้วก็ออกมันๆจักหน่อยนี่ค่ะ นี่ นี่จ้ะ นี่จ้ะ อืมก็ยังว่ามันเห่ายังกวางอยู่ในสวนเพิ่น หมาเห็น ก็เลย อันนี้ที่แรกคิดว่าเห่าข่อย จ้า รสชาติสิออกขมนิดๆแล้วก็เป็นมันๆจ้ะ แล้วก็ใบยอดมันก็กรอบๆกรุบๆนี่ แกงแทนอันขี้เหล็กได้อยู่จ้ะลวกน้ำถิ่มก่อน โอ้ยังเห่าบ่เซาอยู่ บ่แม่นเห่าข่อยดอก ข่อยอยู่คนละฟาก อย่ามาเห่าฉันนะเดี๋ยวฉันเห่านะ ฉันเห่าคืนนะ <laughs> เนาะ อย่ามาหาเห่ากันเด้อ เห่าฉันไม่ได้นะ ฉันจะเห่าเธอคืน คนแล้ว อืม สะเดาจ้า ต้นเชอร์รี่ใหญ่แต่ว่าหน่วยมันน้อยจ้ะ มาเบิ่งไว้ ที่แรก คิดว่าเป็นแบบหน่วยใหญ่ มันบ่แม่น มันเป็นพันธุ์หน่วยน้อย บ่ได้กินดอก มาเบิ่งไว้ว่าสิไปเก็บกินน่ะนะ เก็บไปดอง เพราะว่าตอนมันดิบมันแซ่บ <laughs> เจ้า เห็นอีหยังบ่หั่น แมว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  พู้นล่ะ แมวก็บ่แมวนำเฮา <laughs> นั่งอยู่แต่ตอนใด เออ มาอยู่แต่ <laughs> ยังบ่ไปอยู่ <laughs> เออ มาแต่ตอนใด หือ เธอ มาตั้งแต่ตอนใด โอ้ยเนาะ ยอดมันบ่ทันได้ ยาวปานใดเนาะ มันก็เลยเป็นแบบเก็บยากจักหน่อย เนี่ยคันเป็นยาวๆก็เก็บได้เลยนี่ จั่งซี้เลย เนาะ ค่ำแล้วเด้นี่พี่น้อง สามทุ่มกว่าแล้วเด้ อืม นกก็สินอน คนก็สิเก็บผัก โอ้ยเนาะ นกก็สินอน คนก็สิเก็บผัก เก็บอันนี้แล้วก็สิไปแล้วล่ะพี่น้อง ก็สิกลับเมือเรือน ค่ำละ ก็มีต้นสูงต้นเตี้ยเนาะจ้ะ อันนี้กำลังกินแบบนี้ เนี่ย กำลังงาม ไม่อ่อนไม่แก่จนเกินไป อืม ก็สิพอ แงะมาเจอ สี่ห้ายอดตรงนี้ ไปไปไปกลับบ้าน กลับบ้านน่ะย่างออกมาก็ยังมาเจออีก <laughs> เอากลับแท้อันนี้กลับแท้ กลับแท้กลับแท้ ไปไป กลับกลับกลับของแท้
กลับมาฮอดบ้านหิวข้าว <laughs> พี่น้องข่อยก็เลยเฮ็ดแกงอันนี้ แกงสะเดาเนาะจ้ะใส่ ใส่ <coughs> ใส่น้ำยะนางนี่ ลวกก่อนแล้วก็เอาไปแกงจ้ะตอนนี้ก็ ใกล้สิสุกแล้วล่ะหิวข้าวไง ก็เลยบ่ได้ถ่ายให้เบิ่งตอนตอนเฮ็ดเนาะจ้ะ ใส่เนื้อปลาใส่อันหมู กระดูกหมู กระดูกอ่อนนะจ๊ะเนาะให้มันมีมันจักหน่อยนึง แล้วก็ใส่ต้นหอม ผักอีตูบ่ทันได้ใหญ่จ้ะบ่ได้ใส่ <laughs> ก็เลย อันนี้ ก็เลย ใส่แกงตามตามมีตามเกิด นี่จ้ะ โฉมหน้าของแกงสะเดานะคะสะเดาป่า สะเดาฝรั่งนั่นเอง ก่อนสิแกงก็ลวกไปน้ำนึงลวกก็ไปจิ้มแล้วก็เอามาแกงมาสิแบบขม ขมอำลำเนาะจ้ะเนาะบ่ขมหลาย พอพอให้มีรสชาติขมนิดๆจ้ะ ละของแซ่บ ไปแล้วเดี๋ยวคลิปหน้ามาเจอกันใหม่เนาะจ้ะเนาะถ้าเบิ่งว่าสิเฮ็ดอีหยังอีก แค่นี้ก่อนนะคะคิดถึงทุกคนรักค่ะบ๊ายบาย